การปรับปรุงหอสุพรรณพัฒน์เนี่ยก็คือ การนำเอา คอลเลกชันใหญ่สองคอลเลกชันของศสปเนี่ยมาจัดแสดงก็คือ ผ้าและทองเพราะฉะนั้นทองกับคนไทยเนี่ยมันผูกพันกันมานานในทำนองเดียวกันผ้าก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานโดยที่เราเอง เราก็ไม่รู้ตัวเราก็มองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปเพราะฉะนั้นคุณค่าของผ้าเนี่ยมันจึงมีค่าระดับเดียวกันพูดง่ายๆคือผ้านี่มันก็มีค่าเหมือนกับทองเช่นเดียวกันเราจึงเอาแนวคิดนี้เนี่ยมาผสมผสานคอลเลกชันของศสปที่มีอยู่ก็คือคอลเลกชันทองกับผ้า แล้วก็เลือกเอาผ้าที่มีคุณค่าที่สามารถจะเล่าเรื่องได้ยกตัวอย่างเช่นผ้าซิ่นตีนจกทองหรือว่าผ้าซิ่นที่มีความงดงามเป็นพิเศษในส่วนของห้องเครื่องเครื่องทองเนี่ยเราจัดแบ่งหมวดหมู่ของการจัดแสดงไว้เป็นสามหมวดหลักด้วยกันก็คือ เครื่องอุปโภคนะก็คือเครื่องทองที่ใช้ขึ้นมาเป็น ถูกผลิตขึ้นมาเป็นเครื่องใช้อาจจะเป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเครื่องใช้ในโอกาสพิเศษอีกหมวดหนึ่งก็คือเครื่องประดับนะครับก็คือเครื่องประดับร่างกาย ที่เป็นเครื่องทองสกุลช่างต่างๆสามก็คือเครื่องทองที่ผลิตขึ้นเป็นพุทธบูชาหรือว่ามีความหมายในเชิงของศาสนาหรือว่าเครื่องบูชาที่สำคัญยกตัวอย่างเช่นเครื่องทรงพระแก้วมรกตที่เราจำลองมาเครื่องทองในหมวดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ผลิตขึ้นมาในเชิงของสัญลักษณ์อันนี้ก็คือหมวดหลักๆที่ที่เราจัดแสดงอยู่ในในหอทองนิสิตนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปได้เข้ามา มาชมหอสุพรรณพัฒน์แห่งนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความรู้แล้วก็รับทราบถึงถึง ความหมายความเชื่อมโยงของผ้ากับทองแล้วเนี่ย ผมว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือแรงบันดาลใจ ที่จะ สามารถทำให้เขา ไป ออกแบบต่อยอดหรือว่านำไปสู่การผลิตงานหัตถศิลป์ร่วมสมัยเพื่อให้เครื่องทองก็ดีหรือว่างานผลิตผ้าก็ดีเนี่ยมันยังสามารถอยู่คู่กับสังคมไทยได้ในฐานะที่เป็น ปัจจุบันก็อยากจะเรียนเชิญรวมทั้งผู้ที่ไม่เคยมาเลยเนี่ยนะฮะให้กลับมาที่ที่ศสปแล้วก็ลองมาชมหอสุพรรณพัฒน์ที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นใหม่นี้พร้อมๆกับการนำเอา คอลเลกชัน ผ้าซึ่งเป็นผ้าโบราณทั้งหมดนะฮะที่ศสปเก็บเอาไว้นานมากแล้วเนี่ยนะครับขึ้นมาจัดแสดงเราจะได้เห็นความ งดงามความวิจิตรของเครื่องทอง และในขณะเดียวกันอยากจะให้มารับทราบถึง ความสัมพันธ์ของทองและผ้า กับ สังคมไทยกับคนไทยแล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้ทุกคนโดยเฉพาะยิ่งน้องๆที่เรียนทางด้านการออกแบบก็ดีนะในเรื่องของงานดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ย มารับเอาแรงบันดาลใจไป ออกแบบหรือว่าผลิตงานต่อยอดนะเพื่อให้ งานหัตถศิลป์มันอยู่คู่กับสังคมไทยไปอีกนานเท่านานครับ